อ้าย เจ้าคือได้ขี้ตือกหลายแท้ โตก็บ่จ่อยนะ
มันบ่เกี่ยวคนจ่อยคนอ้วน มันขึ้นอยู่กับเทคนิคเว้ย
เทคนิคอีหยังครับ หรือว่าอ้ายใช้วิธีสวนดาก
แม่น สวนดากให้ขี้ไหลออกมาแล้วขี้กระตือกไหลมาพร้อม มึงเป็นบ้าติ ไผสิไปสวนดากเจ้าของ พี่บ้าติ นี่ มึงอย่าบอกกูได้ฟังนะ ขี้กระตือกก็ส่วนหนึ่ง ขี้กระเดือนก็ส่วนหนึ่ง <laughs> คือเอาขี้กระเดือนนะมาทาสีขาวเว้ย นี่ความคิดกูฉลาด
ฉลาด
อ้าย คือยังอ้ายเคยไปส่งผมอยู่นะตอนนั้น
ส่งผู้ใด
อ๋อ
โอ้ โอ้ โอ้ย เออ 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 เคยไปส่งมึงนี่หว่า อยู่หน้านี่ก็รถบัสแม่นบ่น่ะ
ครับ
ที่มีอีกระเทยน้อยๆ ผู้หนึ่งอะ
เออ นั่นละ นั่นละ
โอ้ ใหญ่ขึ้นเนาะปีนี้เนาะ มึงซื้อปัญญามึงนี่
ครับ
โอ้ นี่หมู่มึงบ่
ครับ หมู่ครับ
ผู้ใดล่ะเนี่ย
จอบครับ
บักจอบ
ครับ
นั่นแข้วเล็บตีนมึงน่ะ
แข้วครับ แล้วอ้ายเฮ็ดหยังครับเดี๋ยวนี้ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังนะ กูนั่งมอไซค์ซื่อๆ นี่นะ
บ่แม่น อาชีพของอ้ายครับ เฮ็ดหยังครับ
เผาถ่านขายแล้วพุ่น บ้านอยู่พุ่นแล้ว อยู่ฝั่งพุ่น อยู่ท่งอีโอกพุ่น
ผมก็อยู่ทางพุ่นคือกันนะครับ
อ้าว ฝั่งกูอยู่ฝั่งพุ่นบ่
ครับ
โอ้ เออ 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 เออ
โอ้ย เมื่อยเลยนี่ สิถ่าหรือสิเซานี่เหรอ
มึงคุยนำกูบ่
แม่น
ก็เรื่องของมึงแหละ มึงจะถ่ากะถ่า บ่ถ่ากะกลับเท่านั้นแหละ แต่กูจะถ่าแต่คราวหนึ่ง ถ่าคนมาซื้อขี้กระตือกก่อน สิบ่คือแล้วมั้งกูว่านี่
อ้ายครับ
เฮ้ย ขี้กระตือกไผขี้กระตือกมันเด้อ มึงจะมาลักของกูบ่
เห็นมันหลายกะให้ผมขอแหน่
มึงจะไปเฮ็ดหยัง
เอาไปขัว
ไปขัวแล้วไปให้เป็ดกินบ่
กินเจ้าของ
เฮ้ย อีบ้า กูได้กินขี้กระตือก
เฮ้ ขุดแล้วเนี่ย เฮาสิเลี้ยงปลาอีหยังดีเหรอ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นั่นแหม
โอ้ย หลวงพ่อก็เว้าบ่ผิดเนาะ เว้าให้เข้าใจได้เป็นหยังเนี่ย ปลาบุฟเฟ่ต์อีหยังของหลวงพ่อนี่
เอ้า ก็ปลาแบบให้มันหากินกันเองน่ะนะ
โอ้ย สิได้ประโยชน์ไปยังอีหยังเนาะ ปลาหัวใหญ่ๆ ตัวน้อยๆ จ่อยๆ มันบ่มีเนื้อมีหนังหยังหรอกหลวงพ่อ
<laughs> เอาจังซี่ก็แล้วกัน พอขุดสระเลี้ยงปลาเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮามาสร้างคอกไก่ทับบ่อปลา บัดที่นี่ ไก่ขี้ออกมา ปลาก็ไปกินขี้ไก่ เออ ปลาขี้ออกมา ไก่ก็ลงไปกินขี้ปลา
เฮ้ย มันบ่แม่น
เว้าเล่น เว้าเล่น เฮาสิได้ประโยชน์ถึงสี่อย่างทีเดียว
สี่อย่างมีหยังแน่หลวงพ่อ
อย่างที่แรกเฮาได้เลี้ยงปลา
สอง
สอง เฮาได้เลี้ยงไก่
สาม
บ่ต้องให้อาหาร
สี่
สี่ ตักน้ำในบ่อไปหดต้นไม้ได้
เออ ห้า
หมดแล้ว
ไอ้พาด มื้อนี้อากาศมันเป็นหอนๆเอาๆจังไดก็บ่ฮู้เนาะ
เขาว่าขั้นห่อนเนี่ย จังไรฝนก็ตก แห้งห่อนแห้งน่ะฝนนี่ตกแห้ง
ตกได้ก็ดีสิได้มีน้ำใส่กัน
แมน ตอนไอ้พัดอยู่เฮือนกับแม่นั่น ฝนตกไอ้พัดก็แล่ไปหากระแปงกะละมังมาห้องน้ำไว้ใส่ แก้ส่งเล่นน้ำม้วนมาสั่น
<laughs> จะหวนดีนะ เออไอ้พาด แม่ไอ้พาดเพิ่นไปอยู่ไสนั่น ตอนนั้นหนูบ่กล้าถาม
แม่ไอ้พัดน่ะเราป่วยได้ปีหนึ่งอะเราก็ตาย ส่วนพ่อน่ะพ่อแต่แม่ตายแล้วเราหักกันแห้ง เราก็เลยตอมใจตาย ไปน้ำแม่กินเหล้าเป็นหนี้เป็นสินน่ะจนว่าไอ้พัดได้มาอยู่น้ำป่าคนที่ขายกล้วยให้เล่นู่นน่ะล่ะ
ชีวิตเอื่อนเป็นตะลิโตนเนาะ แต่ก็สร้างมันเถอะ เพราะว่าเอื่อยนั่นได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับหนูแล้ว
แมนแต่ไอ้พัดพ่อเล่นู่ไอ้พัดก็มีความสุขหลายอีหลี แต่ว่า ไอ้พัดมีหยังสิขอเล่นู่จักอย่างหนึ่งได้บ่
บอกมาติล่ะ
ฟังฟังฟังกะละมังสักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซกะละมังฟังฟังฟังกะละมังสักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซกะละมัง แรกรักก็เหมือนอูมามิเบิ่งติเบิ่งติสิเล่าให้สู่ฟัง ทั้งแสบทั้งนวดขบอกข่าวคือเคยบอกว่าจินตะซังแล้วข้างใบกลายเป็นสีชมพู แล้วข้างใบกลายเป็นสีชมพูเพราะอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าคิดฮอดจัง
ก็แม่นละเนาะก็แม่นละเนาะคนมีความรักก็แม่นละเนาะก็แม่นละเนาะคนเฮาฮักกัน เช้าจนหัวแลงบ่ต้องกินหยังก็อิ่มทั้งวันคนเฮาฮักกันเฮ็ดจังได้เนาะเฮ็ดจังได้เนาะ
เรียกรักให้เผื่อใจไว้เจ็บเป็นไปตามสเต็ปเหมือนคำสาปคำสั่งจริงใจนั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่เขาบอกอีกทีว่าอย่าไปจริงจังรักเอ่ยใครไม่เคยไม่รู้รักเอ่ยใครไม่เคยไม่รู้ถ้าสวยแปลกอย่างหนูยิ่งต้องระวังระวังระวังนะจ๊ะ งพาบ้า
คงแม่นละเนาะคงแม่นละเนาะโอ้โอยความรัก คงแม่นละเนาะคงแม่นละเนาะโอ้โอยความฮัก สิขอเก็บไว้คอยเตือนหัวใจบ่ให้เจ็บหนัก นี่บอกความฮักนี่บอกความฮัก นักใจ นักใจ
ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้า ฟังเด้อล่าผ้าแซ่กะละมัง ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้า ฟังเด้อล่าผ้าแซ่กะละมัง
เขาอยู่เรื่องกับมันหาเจ้า
อันนี้ลุง ผมเอาสังกะสีมาให้
โอ้ย สุดยอดเว้ยหมอนี่ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ
เจ้าจอบ บ้านมึงบ่เป็นหยังวะนี่
บ่เป็นหยัง บ่ต้องห่วง สบายมาก มันไปเบิดทั้งหลังเลย มึงจะให้กูเฮ็ดจั่งใด กูเลยต้องย่างมานี่นี่
เอ้า เรนู มื้อนี้คือขี่มาผู้เดียว แล้วอีนางคนงามน่ะไปไสล่ะ
และพัสลาเพิ่นอยู่บ้านค่ะ หนูเป็นห่วงปัญญา ก็เลยขี่มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด
เดี๋ยวเรนูสิไปไสต่อนี่
ถ้าบ่มีอีหยังแล้วกะสิเมือดอก หายห่วงแล้วล่ะ
ไปหนี
เออ แล้วเจ้าสิไปส่งข่อยบ่ล่ะ
บ่แล้ว เฮาสิไปวัด ถ้าหลวงพ่อมีอีหยังให้ซอย
มื้อวานก่อนก็นั่งคุยกับพระอยู่ ว่าพายุโซนฮ้อนมันสิเข้า ก็บ่คิดว่ามันสิมาเร็วปานนี้ เอาจั่งซี้ก็แล้วกัน
เอาไหนครับ
เดี๋ยวซอยกันซ่อมแซมกุฏิให้พระก่อน พอซอยวัดเรียบร้อยแล้วก็ไปซอยชาวบ้าน เริ่มตั้งแต่หน้าวัดจนฮอดท้ายวัด ท้ายบ้านไปเลย
มาเป็นปุ่มเป็นกลุ่ม พวกเฮามารุมตะลุมตุ้มโฮม โห่ร้องให้ก้องสนั่น บ้านเธอบ้านฉัน ตะลุมตุ้มโฮม ฮักกันคือปั้นข้าวเหนียว หลายคนใจเดียว ตะลุมตุ้มโฮม